ทั่วโลกเขารู้นี่คือชุดไทย ต่อให้ใส่ชุดไทยโบกธงชาติก็มี เขาก็รู้ว่านี่คือชุดไทย เจ้าหน้าที่ควรมาปราบ และลงข่าวด้วยจะได้อายถือว่าไม่เคารพสถานที่ วันหน้าวันหลังทะเลอทะล่ามาแบบนี้ ระวังคนไทยสายเหี่ยวหยุมหัวเอานะคะ มีสิทธิ์อะไรมาโบกธงชาติจุดๆๆบนแผ่นดินไทย เป็นคำถามที่ว่าหลายๆคนน่าจะสงสัยมันเนิ่นนานแล้วแหละ ว่าทำไมคนข้างบ้านถึงชอบโชว์ธงเหลือเกิน หรือบางทีก็คือเอาธงชาติของประเทศตัวเอง ไปแปะไปถ่ายไปชูในประเทศอื่นๆก็มี แล้วถามว่าแบบนี้มันผิดไหม ในแง่ของการใช้งานธงชาติ คือการแสดงความภาคภูมิใจในธงชาติ ยิ่งประเทศข้างบ้านของเราในรูปธงชาตินั้น มีภาพของปราสาทนครวัด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของประเทศ โดยเป็นหนึ่งในมรดกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดอีกหนึ่งแห่งของโลก สัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองของอาณาจักรกัมพูชาในอดีต โดยการชูธงชาตินั้นปกติแล้วก็จะแสดงถึงความภาคภูมิใจในบ้านเมืองและวัฒนธรรม ประเพณีต่างๆ เช่น ในวันชาติ สถานการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ การแสดงออกถึงความเคารพและความรักชาติ ประชาชน และคำถามของคำถามจริงๆ นั่นก็คือ ทำไมเวลาไปไหนมาไหนเขาต้องเอาธงชาติไปด้วย หลายๆคนก็เข้าใจนะว่าโอเค คุณมีความรักชาติและความภาคภูมิใจ แต่การที่จะเอาธงชาติของตัวเองไปชูในแผ่นดินอื่น โดยไม่มีการแข่งขันกีฬาเพราะเอาไปเชียร์หรือ challenge ในระดับนานาชาติ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องแปลกที่ไม่ค่อยมีใครทำ มันก็เว้นอยู่ชาติหนึ่งนี่แหละ ถ้าย้อนกลับไปในสมัยก่อน การที่เราเอาธงชาติของประเทศตัวเอง หรืออาณาจักรของตัวเองนั้น ไปปักหรือไปชูในอีกประเทศหนึ่ง นอกจากจะหมายถึงว่าฉันมาถึงที่นี่แล้ว ยังหมายถึงการครอบครองอาณาเขต หรือพูดง่ายๆนั่นก็คือการยึดบริเวณนั้นนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันในระดับสากลโลกเขาไม่ค่อยจะทำอะไรประมาณนี้แล้ว นอกจาก และภายในราชอาณาจักรไทยบ้านเมืองมีขื่อมีแปประเทศย่อมมีกฎหมายคุ้มครองตามพระราชบัญญัติธงปีพ.ศ. 2522 มาตรา 46 วรรค 1 ผู้ใดหรือหน่วยงานใดประสงค์ใช้ชักหรือแสดงธงชาติต่างประเทศซึ่งจะต้องได้รับอนุญาตจากนายกรัฐมนตรีดังกล่าวให้ยื่นเรื่องราวต่อปลัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อส่งปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้รักษาการตามระเบียบนำเสนอนายกรัฐมนตรีพิจารณาต่อไป และกฎหมายในราชอาณาจักรไทยก็ระบุสถานที่อย่างชัดเจนที่สามารถใช้ชักหรือแสดงธงของต่างประเทศในราชอาณาจักรเช่นข้อที่ 3 สถานที่ที่มีการจัดประชุมการชุมนุมระหว่างประเทศหรือข้อที่ 4 สถานที่ที่จัดการแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศที่พักนักกีฬาหรือบริเวณที่มีการชุมนุมอันเกี่ยวเนื่องจากการแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศย่อมได้ ส่วนบทลงโทษนั้นผู้ใดใช้ชักหรือแสดงธงต่างประเทศโดยไม่ปฏิบัติตามมาตรา 46 วรรค 2 วรรค 3 วรรค 4 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สรุปนั่นก็คือการจะใช้ชักหรือแสดงธงต่างประเทศในราชอาณาจักรไทยนั้นต้องขออนุญาตซะก่อนถึงจะถูกต้องตามกฎหมายและกฎหมายของไทยก็ระบุอย่างชัดเจนว่าจะใช้ได้ที่ไหนบ้าง งั้นเราลองไปดูความคิดเห็นบางส่วนจากชาวไทยว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเมื่อมีการชูธงชาติอื่นในแผ่นดินไทย ความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่าตอนนี้เขากำลังสร้างความสับสนไปทั่วโลกว่าเราขโมยวัฒนธรรมของเขามา แล้วคนจีนบางส่วนก็หลงเชื่อไปแล้วด้วย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ามาถือธงในแผ่นดินไทยเหมือนมีเจตนาประกาศว่าแผ่นดินนี้เป็นของเขาที่จริงน่าจะมีโทษทางกฎหมายนะจับติดคุกได้เลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าแจ้งความจับเป็นตัวอย่างเลยไทยมีกฎหมายเรื่องธงแจ้งความให้เป็นเยี่ยงอย่างให้เขาได้รู้ว่ามาละเมิดกฎหมายชูธงต่างชาติในที่สาธารณะไม่ได้ผิดกฎหมายไทย ความคิดเห็นต่อมาจากเพื่อนบ้านของเราได้บอกไว้ว่ามีความสุขจริงๆโว้ย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าทำไมชอบทำอะไรขาดขาดเกินเกินคนประเทศนี้ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าเจตนาท้าทายชัดๆคิดว่าเจ้าหน้าที่และคนไทยไม่กล้า คนต่อมาได้บอกเลยว่าไม่เคยคิดเลยว่าประเทศนี้อยากเป็นเมืองขึ้นทางอารยธรรมไทยถึงขนาดนี้ คนต่อมาได้บอกเลยว่ามีสิทธิ์อะไรมาโบกธงชาติจุดๆๆบนแผ่นดินไทย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าวันหน้าวันหลังทะเลอทะล่ามาแบบนี้ระวังคนไทยสายเหี่ยวหยุมหัวเอานะคะ นี่เตือนด้วยความเป็นห่วง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ควรมาปราบและลงข่าวด้วยจะได้อายถือว่าไม่เคารพสถานที่ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าทั่วโลกเขารู้นี่คือชุดไทยต่อให้ใส่ชุดไทยโบกธงชาติก็มีเขาก็รู้ว่านี่คือชุดไทยแต่บอกไว้ก่อนวันหน้าวันหลังอย่าสุ่มสี่สุ่มห้ามาเดินมั่วซั่วนะหัวที่ไม่รู้ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า หยามถึงถิ่นแต่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เกิดคำถาม แม่ได้ดูคลิปนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เอาจริงๆแล้วว่าด้วยหลักการมารยาทสากลเราก็ไม่ควรนำธงชาติของตัวเองไปแปะบนราชอาณาจักรอื่นนอกจากมีกิจกรรมสถานการณ์อะไรที่มันต้องมีจริงๆจู่ๆจะสุ่มสี่สุ่มห้าเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกแม่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดแชร์คลิปความรู้แบบนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยล่ะชอบใจคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและที่สำคัญและกดไลค์ให้ SPY เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะขอบคุณคอมเมนต์สายไวเม้น1เม้น2ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดเสมอเป็นกำลังใจที่ดีให้แอดสุดๆและเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ